สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณค่ะ กลับมาพบเจอกันนะคะ เป็นประจำทาง RMUTP LIVE ซึ่งเราผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะสำหรับรายการ 10 นาทีคดีดังนะคะ เป็นรายการที่รวบรวมคดีดังๆทั่วทุกมุมโลก ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมาฝากให้แฟนๆได้ติดตามรับฟังกันสำหรับวันนี้ค่ะ ฝนนำเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่เขานั้นถูกตัดสินให้ประหารชีวิตเขาต้องทนทุกข์อยู่ในคุกยาวนานที่สุดในโลกจนสุดท้ายค่ะศาลเพิ่งจะตัดสินว่าเขานั้นไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดแล้วก็พ้นผิดออกมาได้ในที่สุดเรื่องราวของชายคนนี้นะคะเขามีชื่อว่าฮากามาตะค่ะเขาถูกจับกุมเมื่อวันที่18สิงหาคมปีพ.ศ. 2509 ในขณะนั้นเขามีอายุ30ปีโดยคดีที่เขานั้นได้ถูกตัดสินก็คือคดีความฆาตกรรมหลักฐานสำคัญที่ทำให้เขานั้นต้องไปอยู่ในคุกนั่นก็คือกางเกงในถังมิโซะที่เปื้อนเลือดแต่ว่าจริงๆแล้วเขาไปให้การนะคะว่าเขานั้นถูกตำรวจบังคับให้รับสารภาพจนระยะเวลาล่วงเลยผ่านไปยาวนานค่ะนายฮากามาตะในวัย88ปีที่เขานั้นถูกตัดสินประหารชีวิตอย่างไม่ยุติธรรมสุดท้ายแล้วนะคะศาลก็ได้ลื้อคดีนี้ขึ้นมาใหม่ตัดสินใหม่ว่าเขานั้นเป็นผู้บริสุทธิ์เรื่องราวของนายฮากามาตะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้10นาทีคดีดังจะค่อยๆมาไล่เลียงให้ฟังกันค่ะนายฮากามาตะนะคะมีภาพที่ปรากฏผ่านทางสื่อต่างๆเนี่ยในปี 2500 นั่นก็คือเขาทำอาชีพเป็นนักมวยอาชีพค่ะในช่วงระยะเวลาสั้นๆหลายทศวรรษหลังจากที่เขาเกษียณอายุสมาคมของเขานะคะก็ได้มีการจัดการประท้วงเพื่อสนับสนุนในการพิจารณาคดีใหม่ของเขานั่นเองนายฮากามาตะเคยเป็นนักมวยอาชีพแล้วก็แขวนนวมไปในปีพ.ศ. 2504 จากนั้นค่ะเขาได้มาทำงานในโรงงานแปรรูปถั่วเหลืองในเมืองชิซูโอกะทางตอนกลางของญี่ปุ่นซึ่งการเลือกดังกล่าวนะคะส่งผลให้เขานั้นต้องมาพบกับความทุกข์ทรมานตลอดชีวิตนั่นก็คือเจ้านายของฮาคามาตะรวมไปถึงภรรยาและลูกๆของเจ้านายนะคะถูกพบว่าถูกแทงเสียชีวิตอยู่ในบ้านของพวกเขาซึ่งแน่นอนค่ะว่าในขณะนั้นฮาคามาตะซึ่งทำงานอยู่ก็กลายมาเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งของตำรวจนั่นเองหลังจากการถูกซักถามอย่างไม่ลดละเป็นเวลานานหลายวันค่ะจนสุดท้ายฮาคามาตะก็ยอมรับข้อกล่าวหาทั้งหมดแต่เขานะคะก็มาเปลี่ยนคำให้การในชั้นศาลโดยให้เหตุผลว่าตำรวจนั้นบังคับให้เขารับสารภาพด้วยการทุบตีและข่มขู่เขานั่นเองแต่สุดท้ายแล้วค่ะคดีของเขาก็ถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยคะแนนเสียง2-1 จากผู้พิพากษา แม้ว่าเขาจะพูดซ้ำๆย้ำไปย้ำมาในศาลนะคะว่าตำรวจสร้างหลักฐานเท็จผู้พิพากษาที่ไม่เห็นด้วยคนหนึ่งค่ะได้ลาออกจากตำแหน่งทนายความในอีก6เดือนต่อมาเนื่องมาจากว่าเขาไม่สามารถหยุดยั้งการพิพากษาในครั้งนั้นได้ฮากามาตะที่ยืนกรานว่าตนเองบริสุทธิ์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาได้ใช้เวลากว่าครึ่งชีวิตในการรอการแขวนคอก่อนที่จะมีหลักฐานใหม่ที่ทำให้เขานั้นได้รับการปล่อยตัวหลังจากการทดสอบ DNA จากคราบเลือดบนกางเกงค่ะมีการพบว่าไม่ตรงกับตัวของฮากามาตะหรือเหยื่อเลยสักคนศาลในเขตชิซูโอกะจึงได้มีการสั่งให้มีพิจารณาคดีใหม่ในปี 2014 เนื่องจากอายุของเขานั้นมากแล้วและสภาพจิตใจที่ไม่แข็งแรงฮากามาตะจึงได้รับการปล่อยตัวในระหว่างการรอวันขึ้นศาลนั่นเองเดิมทีนะคะศาลชั้นสูงของโตเกียวเนี่ยได้ยกเลิกคำร้องขอการพิจารณาคดีใหม่โดยไม่ทราบสาเหตุแต่ในปี 2566 ตกลงที่จะให้โอกาสฮากามาตะอีกครั้งตามคำสั่งของศาลฎีกาของญี่ปุ่นจึงทำให้เกิดการพิจารณาคดีขึ้นใหม่ค่ะซึ่งมันเกิดขึ้นไม่บ่อยนักกับนักโทษญี่ปุ่นเรียกได้ว่า99%ของคดีที่มันจบลงไปแล้วจากการตัดสินโทษตามข้อมูลทั้งหมดก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะแต่คดีของนายฮากามาตะนั้นแปลกออกไปค่ะเรื่องราวของฮากามาตะเองนะคะก็สะท้อนหลายๆอย่างในระบบความยุติธรรมนะคะภายใต้การตรวจสอบของญี่ปุ่นเนี่ยหลังจากที่นายฮากามาตะนะคะได้รับการปล่อยตัวนะคะฮิเดโกะน้องสาววัย91ปีของเขาเนี่ยได้กล่าวเอาไว้ค่ะว่าเขาไม่สามารถหยุดร้องไห้ได้เลยน้ำตาของเขาไหลนองเต็มหน้าเมื่อเขาได้ยินว่าผู้พิพากษาตัดสินว่าจำเลยไม่มีความผิดฉันก็รู้สึกราวกับเป็นเรื่องเหลือเชื่อตัวฮิเดโกะเองนะคะเขาก็ร่วมรณรงค์เพื่อขอความยุติธรรมความบริสุทธิ์ให้เกิดขึ้นกับฮาคามาตะเป็นระยะเวลากว่าครึ่งชีวิตของเธอด้วยเช่นกันหนึ่งในนั้นนะคะก็คือทนายความของฮากามาตะที่ชื่อว่าฮิเดโยโอกาวะก็ได้กล่าวว่าคำตัดสินในครั้งนี้เป็นก้าวใหม่แม้ว่าจะมีผู้สนับสนุนแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีในการพ้นผิดของฮากามาตะแต่ข่าวดีนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นกับตัวเขาเองเนื่องมาจากว่าหลังจากที่เขานั้นถูกจำคุกเป็นระยะเวลานานหลายสิบปีสุขภาพจิตของฮากามาตะก็เสื่อมลงรวมไปถึงการติดคุกทำให้เขานั้นกลายเป็นคนมีโลกส่วนตัวที่สูงหลังจากออกจากคุกมานะคะฮากามาตะแทบไม่พูดคุยและไม่สนทนากับใครเลยและคดีนี้เองค่ะก็ทำให้ประชาชนชาวญี่ปุ่นเองนะคะก็ออกมาต่อต้านโทษประหารซึ่งญี่ปุ่นเป็นประเทศเดียวในกลุ่ม G7 นอกสหรัฐอเมริกาที่ยังคงมีโทษประหารชีวิตอยู่แม้ว่าจะไม่มีการประหารชีวิตใดๆตั้งแต่ปี 2566 ตามข้อมูลศูนย์ข้อมูลโทษประหารชีวิต ซึ่งเรื่องราวของฮาคามาตะเองนะคะก็ได้ออกมาเปิดเผยนะคะหลังจากที่ตัวเขานั้นถูกคุมขังไปกว่า 46 ปี แต่ความโหดร้ายของคดีนี้นะคะก็มีอยู่นะคะว่ามีความจริงออกมาเปิดเผยว่าในขณะที่เขานั้นถูกคุมตัวไปสืบสวนเนี่ยทางตำรวจได้มีการทำร้ายร่างกายยาวนานกว่า 12 ชั่วโมง และก็ยาวนานเป็นระยะเวลา 23 วัน โดยที่ไม่มีทนายฝ่ายจำเลยอยู่ด้วยเลยสักครั้งเดียวว่ากันว่าระบบตุลาการของญี่ปุ่นโดยเฉพาะในเวลานั้นนะคะเป็นระบบที่อนุญาตให้หน่วยงานสืบสวนใช้ประโยชน์จากลักษณะการสืบสวนอย่างลับๆและผลที่ได้ก็คือความผิดเพี้ยนการตัดสินโทษอย่างไม่ยุติธรรมให้กับคนบริสุทธิ์คนหนึ่งนี่ก็คือเรื่องราวของฮากามาตะนะคะนักโทษชายที่ถูกขังแล้วก็ถูกตัดสินประหารชีวิตแล้วก็จองจำอยู่ในคุกยาวนานที่สุดในโลกนี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้กับ10นาทีคดีดังค่ะกลับมาพบเจอกันได้ใหม่ใน episode หน้านะคะก่อนจากกันไปค่ะฝาก channel สักนิดนึงนะคะฝากคุณผู้ฟังทุกท่านกดติดตามกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานผู้ผลิตด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาของฝนแล้วเจอกันใหม่ episode หน้าค่ะสวัสดีค่ะ